ลงพื้นที่ที่ไหนเจอหลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกเลย ผมก็ถามว่าทำไมทุกท่านไม่ได้ฉีดเข็มแรกล่ะครับ ลงทะเบียนได้หรือเปล่า ปรากฏว่าลองทำให้เขาครับ ไทยร่วมใจแอปพลิเคชันต่าง ๆ ที่รัฐบาลหรือกทมออกมาเนี่ยไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ผมฟังจากว่าที่ผู้สมัครสกทุกๆเขตเนี่ยก็เจอปัญหาอย่างนี้เหมือนกัน ชาวบ้านถ้าอยากจะฉีดนะครับ ก็ต้องไปหาหัวคะแนนต่างๆ หาคนที่มีตำแหน่งอยู่ในกทม ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ปรึกษาผู้ว่าอัศวินเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ผมว่าอย่างนี้มันไม่ถูกนะครับ มันเป็นการเอาวัคซีนมาสร้างคะแนนนิยมทางการเมือง ซึ่งไม่ถูกต้องเลย ผมคิดว่ามีคนไม่ได้ฉีดเข็มแรกอยู่กว่า หนึ่งแสนคนนะครับ แล้วผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับว่าอยากทำให้แอปมันเข้าถึงได้กับทุกคน อยากให้คนได้ลงทะเบียนฉีดเข็มหนึ่งนะครับ ผมขีดเส้นตายนะครับ ท่านประธานในสองสัปดาห์นี้ถ้ากทมทำไม่ได้ ผมจะลุกขึ้นหารืออีกครั้ง แล้วผมจะตั้งเป็นกระทู้ถามครับ ขอบคุณครับ
ครับต่อไป